สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปของดรเจสนะคะ วันนี้นะเราก็จะมาดูกันในเรื่องของต่อมไร้ท่อนะคะ โรคที่เกิดจากต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกตินะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะคะว่าเจ้าระบบต่อมไร้ท่อเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มันทำงานอย่างไรเนาะ นะคะ เอาละค่ะ ระบบต่อมไร้ท่อของเรานะคะ หรือว่า endocrine system นะคะ เจ้าระบบต่อมไร้ท่อเนี่ยก็จะมี อยู่หลายๆต่อมด้วยกันในร่างกายนะคะ อย่างแต่ที่เด่นชัดที่สุดนะคะ ที่มีความสำคัญมากเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือเจ้า pituitary gland นะคะ ก็คือต่อมใต้สมองนั่นเองนะคะ เพราะต่อมใต้สมองเนี่ยมีความสำคัญก็คือจะมีหน้าที่ในการ สร้างฮอร์โมน หลั่งฮอร์โมน แล้วก็กักเก็บฮอร์โมนนะคะ ไอ้เจ้าฮอร์โมนที่ต่อมใต้สมองสร้างเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังอวัยวะอื่นๆของร่างกายนะคะ เพื่อที่จะไปกระตุ้นให้อวัยวะนั้นทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะกระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าหากว่าต่อมใต้สมองเนี่ยมีปัญหาหรือทำงานผิดปกติเนี่ย ก็จะทำให้อวัยวะอื่นๆนั้นสามารถทำงานผิดปกติไปด้วยนะคะ อันนี้เรามาดูกันเนอะว่าต่อมใต้สมองนั้นมีการส่งฮอร์โมนต่างๆไปยังอวัยวะใดบ้างเนาะ ก็จะมีไตนะคะ แล้วก็จะมีเต้านมนะคะ เต้านมก็จะมีมดลูกด้วยนะคะ แล้วก็มี กระดูกนะคะ ส่งไป ฮอร์โมน growth hormone นั่นเองนะคะ ส่งไปให้กระดูกนั้นเจริญเจริญเติบโตเนอะในในเด็กวัยรุ่นอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ยังมีส่ง ฮอร์โมนไปยัง adrenal gland นะคะ หรือว่าต่อมหมวกไตนะคะ ส่งฮอร์โมนเอ่อ ที เอส เอช นะคะ thyroid stimulating hormone ไปที่ต่อมไทรอยด์นะ เพื่อให้ไทรอยด์ต่อมไทรอยด์นั้นผลิตฮอร์โมน ที สาม ที สี่ ออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังมีส่งไปที่ อัณฑะนะคะ testis นะคะ ส่งไปที่ไข่นะคะ ของคุณผู้หญิงนะคะ ส่งไปที่เต้านมนะคะ เพื่อที่จะไปกระตุ้นนะ ฮอร์โมนที่ส่งไปนี่ก็จะไปกระตุ้นให้เจ้าต่อมไร้ท่ออื่นๆเนี่ยทำ หลั่งฮอร์โมนอื่นออกมาผลิตฮอร์โมนอื่นออกมานะคะ เพื่อที่จะให้ควบคุมการทำงานของร่างกาย ให้เราเป็นปกตินั่นเองนะคะ ถ้าหากว่า ต่อมไร้ท่อใดต่อมไร้ท่อหนึ่งเนี่ยทำงานผิดปกติมีการหลั่งฮอร์โมนมากไปหรือหลั่งฮอร์โมนน้อยไปนะคะ ก็จะเกิดให้เกิดโรคนะคะในร่างกาย เช่นอย่าง pancreas เนี่ยนะคะ อันนี้คือ pancreas นะ pancreas หรือว่าตับอ่อนนะ ก็จะมีเป็นต่อมไร้ท่อต่อมหนึ่งของร่างกายของเราเหมือนกันนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการ หลั่งฮอร์โมนอินซูลินนะและฮอร์โมนกลูคากอนนะคะ เมื่อถ้าพูดว่าทำงานผิดปกติใช่ไหมเราก็จะเกิดโรค diabetes mellitus นะ type วัน type ทู นะเบาหวานนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกล่าวให้ฟังในขั้นต่อไปนะคะ ต่อไปนะ ส่วนเจ้าต่อมไทรอยด์อย่างนี้นะคะ สมมุติว่า เจ้าต่อมใต้สมองเนี่ยส่ง thyroid stimulating hormone มาที่ต่อมไทรอยด์เนี่ยส่งมาผิดปกติหรือส่งมาน้อยไปมากไปก็ทำให้ไอ้เจ้า ต่อมไทรอยด์เนี่ยส่งฮอร์โมนกลับไปได้น้อยหรือมากผิดปกติอีกเช่นกันนะคะก็จะก่อให้เกิดโรคไทรอยด์เป็นพิษนะไทรอยด์ทำงานมากไปไทรอยด์ทำงานน้อยไปนะ hyperthyroidism hypothyroidism นั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีการ ทุกต่อมนะคะที่ทำงานเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันนะคะจะเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนของเรานะคะจะเกี่ยวกับ การเจริญเติบโตนะคะการเผาผลาญอาหารนะทุกอย่างเลยนะคะระบบสืบพันธุ์นะการผลิตน้ำนมผลิตเต้านมนะคะการควบคุมความดันโลหิตเนาะอย่างไตอย่างเงี้ยนะทุกอย่างมีความสำคัญกันหมดนะคะทีนี้เราก็จะมาดูเจ้า pituitary gland นะคะหรือต่อมใต้สมองนะอันนี้จะเป็นต่อมใต้สมองเนาะซึ่ง ชาร์ตนี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นว่าต่อมใต้สมองเนี้ยได้ผลิตฮอร์โมนอะไรส่งไปที่ไหนบ้างนะคะเราก็มาดูกันนะคะ ต่อมใต้สมองเนาะหรือว่า pituitary gland นะคะ เป็นต่อมไร้ท่อขนาดเล็กนะอยู่ใต้สมองนะคะ เพราะเหตุนี้เองเนาะมันจึงชื่อว่าต่อมใต้สมองนะคะแล้วก็อยู่ในส่วนของ กระดูกฐานสมองด้านบนนะคะจะมีเส้นประสาทตาพาดอยู่นะ ดังนั้นถ้าโรคโรคของต่อมใต้สมองเนี่ยเวลาเกิดโรคในต่อมใต้สมองขึ้นมามันก็จะทำส่งผลถึงการมองเห็นได้เช่นสมมติเราเกิดเนื้องอกในต่อมใต้สมองเนี่ยมันก็จะไปเบียดไอ้เจ้าเส้นประสาทตานะทำให้เราไม่สามารถมองเห็นหรือตาบอดได้ไปด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมใต้สมองก็เป็นต่อมสำคัญที่ในการสร้างนะคะ produce หรือว่าหลั่ง secrete หรือว่า store เก็บกักฮอร์โมนหลายชนิดนะคะ เพื่อควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆเช่น รังไข่อัณฑะต่อมไทรอยด์ต่อมหมวกไตนะต่อมใต้สมองนะคะก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะนี่ นะคะก็จะมีต่อมใต้สมองกลีบหน้านะคะแล้วก็ต่อมใต้สมองส่วนหน้าแล้วก็ต่อมใต้สมองกลีบขั้นกลางนะคะต่อมใต้สมองกลีบหลังต่อมใต้สมองส่วนหลังนะกลีบหน้าเราก็จะเรียกว่า anterior lobe นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกลีบที่ใหญ่ที่สุดมีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ต่อมใต้สมองทั้งหมดมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนหกชนิดก็คือ growth hormone นะคะ growth hormone นะ แล้วก็มี เอ่อ เอ ซี ที เอช นะคะฮอร์โมน thyroid stimulating hormone นะคะ เอฟ เอส เอช นะคะหรือว่า follicle stimulating hormone นะแล้วก็มีโปรแลคตินนะคะซึ่ง การทำงานในการหลั่งฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองกลีบหน้าจะอยู่ภายใต้การควบคุมของสมองที่เราเรียกว่าไฮโปทาลามัสนั่นเองนะคะต่อมใต้สมองส่วนกลีบขั้นกลางนะคะหรือที่เราเรียกว่า intermediate lobe นะคะก็จะอยู่ระหว่างต่อมใต้สมองกลีบหน้าและก็กลีบหลังนะซึ่งในซึ่งในมนุษย์ทั่วไปเนี่ยต่อมใต้สมองส่วนนี้ก็จะมีขนาดเล็กมากๆนะคะกระจายอยู่ในต่อมส่วนหน้านะจึงมักนับรวมกันเป็นต่อมกลีบหน้านะคะก็คือเขาจะนับนับรวมกันเลยนะคะไอ้เจ้ากลีบขั้นกลางเนี่ย มีหน้าที่สำคัญคือในการสร้าง ฮอร์โมน melanocyte stimulating นะคะฮอร์โมนหรือว่า เอ็ม เอส เอช นะคะ ก็คือฮอร์โมนที่ ผลิตเม็ดสีผิวหนังของเรานะคะเมลานินเอ่อ melanotropin นะคะก็คือเป็นกำหนดในการกำหนดผิวหนังของเรานะที่จะเราผิวเข้มผิวคล้ำผิวดำผิวขาวเนี่ยไอ้เจ้าต่อมใต้สมองกลีบขั้นกลางเนี่ยเป็นคน หลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมานะคะ ต่อมาต่อมใต้สมองกลีบหลังนะคะหรือเราเรียกว่า posterior lobe นะก็จะกลีบนี้ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนนะคะแต่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่ในการเก็บกักนะคะแล้วก็หลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินนะคะแล้วก็ วาโซเพรสซินนะคะซึ่งสร้างจากสมองส่วนหลังของไฮโปทาลามุสนะคะซึ่งต่อมใต้สมองกลีบหลังเนี่ยเวลาทำงานนะหรือว่าจะหลั่งฮอร์โมนก็จะถูก ภายใต้การกำกับของ ไฮโปทาลามัสเช่นกันนะคะ เอาล่ะค่ะสไลด์ถัดมานะคะเราก็มาดูกันเนอะว่า ระบบฮอร์โมนของร่างกายเนี่ยมันสร้างมาจาก ต่อมไร้ท่อบริเวณไหนกันบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นชาร์ตแสดงให้เห็นเลยเนอะก็จะมีตั้งแต่อันแรกเลยเนอะไฮโปทาลามุสนะก็จะมีฮอร์โมน ที อาร์ เอช ซี อาร์ เอช นะคะ จี เอช อาร์ เอช นะคะโดปามีนนะโดปามีนนี่ก็สำคัญนะคะ ฮอร์โมนโดปามีนเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ถ้าร่างกายเราขาดเนี่ยเราก็จะเกิดโรคพาร์กินสันนะ นะก็คือ ต้นเหตุของการเกิดโรคพาร์กินสันที่ว่าคนเราทำอะไรแล้วเกิด สั่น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 ในคนแก่นะคะส่วนใหญ่ในผู้สูงอายุนะคะก็จะเป็นเพราะว่าไฮโปทาลามุสเนี่ยมันผลิตโดปามีนได้น้อยนะคะก็จะเกี่ยวกับเรื่องประสาททั้งนั้นเลยนะ somato อ่า somatostatin เนี่ยค่ะนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะแล้วก็ อย่างอื่นก็จะมีต่อมไพเนียลนะคะต่อมไพเนียลนะต่อมไพเนียลก็จะผลิต เอ่อนี่ต่อมไพเนียลอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินนะเมลาโทนินนี่ก็คือเมื่อหลั่งออกมาก็ทำให้เรานอนหลับนะทำให้เราสามารถนอนหลับได้เป็นปกตินะถ้าต่อมไพเนียลเราไม่ผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินเราก็จะเกิดโรคนอนไม่หลับนะ แล้วก็จะมีอีกเยอะแยะเลยนะคะมีต่อมพาราไทรอยด์นะคะ ต่อมพาราไทรอยด์ก็จะอยู่ใต้ต่อมไทรอยด์มีหน้าที่ก็คือในการควบคุมการทำงานของแคลเซียมนะคะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิต้านทานของร่างกายนะคะแล้วก็มีต่อมหมวกไตนะตับอ่อนนะคะรังไข่ในผู้หญิงแล้วก็อัณฑะในผู้ชายนะคะแพนครีอัสเนี่ยนะคะอันนี้แพนครีอัสเนาะก็จะมีการผลิตฮอร์โมนอินซูลินกลูคากอนนะคะ โซมาโตสแตตินนะคะแล้วก็ในในในกระเพาะก็ยังมีการผลิตฮอร์โมนเอ่อแกสตรินอะไรพวกนี้อีกนะคะฮิสตามีนนะก็ ทั่วไปเลยนะคะคือทั่วทั้งร่างกายเลยนะสังเกตได้ว่าจะมีระบบต่อมไร้ท่อแล้วก็ระบบฮอร์โมนเนี่ยในการควบคุมการทำงานต่างๆให้เป็นไปอย่างปกตินะคะ ต่อมไร้ท่อนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะก็เป็นต่อมที่สร้างฮอร์โมนต่างๆนะ ซึ่งฮอร์โมนต่างๆนะจากต่อมไร้ท่อเนี่ยก็จะซึมเข้ากระแสโลหิตกระแสเลือดโดยตรงนะคะ แล้วก็กระแสเลือดก็จะเป็นตัวนำฮอร์โมนเหล่านี้ไปยังอวัยวะต่างๆ ที่มีตัวรับฮอร์โมนเพื่อให้ฮอร์โมนไปใช้งานต่อไปนะคะ โดยการนำส่งต่างๆเนี่ยจะส่งในกระแสเลือด โดยที่ไม่ได้ส่งจากท่อนั่นเอง เราจึงเรียกในภาษาไทยว่าต่อมไร้ท่อนะคะ ต่อมไร้ท่อแต่ละชนิดก็จะสร้างฮอร์โมนแตกต่างกันไป แยกทำหน้าที่นะ ควบคุมการทำงานของเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้ก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันเสมอนะ แล้วเราก็จะต้องทำงานกันเป็นเครือข่าย ส่งผลให้ โรคของต่อมไร้ท่อเนี่ยมักจะมีความสัมพันธ์ถึงกันเสมอนะคะ ถึงแม้จะเป็นโรคต่อมไร้ท่อเพียงต่อมใดต่อมหนึ่งก็จะกระทบถึงการทำงานของต่อมไร้ท่ออื่นๆได้ ดังนั้นเราจึงต้องดูแล ระบบต่างๆของร่างกายให้เป็นปกตินั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะเรียกว่าเป็นวงจรนะ ระบบการทำงานของร่างกายของเราเนี่ย มันก็จะเหมือนเป็นการวงวงจรนะคะ ในทางการแพทย์เราเรียกว่าการป้องกัน การป้อนกลับทางลบ หรือว่าการย้อนกลับแบบลบก็คือ การควบคุมปริมาณฮอร์โมนให้อยู่ในเกณฑ์พอดีของร่างกายให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะ เพื่อไม่ให้เกิดวงจรดังกล่าวนะคะ ก็คือวงจรนี้ก็จะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายขาดฮอร์โมนนั้นๆนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้เครือข่ายการสร้างฮอร์โมนอื่นๆนั้นทำงานมากขึ้น ส่งผลให้การสร้างฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งเพื่อกระตุ้นการทำงานของต่อมไร้ท่อนั้นๆให้มากขึ้น เพื่อให้ต่อมไร้ท่อนั้นๆสร้างฮอร์โมนที่ขาดหายไปให้เพียงพอต่อร่างกาย มันจะวนเวียนกันเป็นวงจรตลอดนะคะ เช่น สมมุติว่าต่อมไทรอยด์ของเรานั้น เมื่อร่างกายขาดไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ ปริมาณไทรอยด์ฮอร์โมนลดลงก็จะกระตุ้นให้สมองส่วนไฮโปทาลามัสสร้างฮอร์โมนกระตุ้นการทำงานของต่อมใต้สมอง ในส่วนของควบคุมไทรอยด์ให้ทำงานมากขึ้น ต่อมใต้สมองก็จะสร้างฮอร์โมนกระตุ้นการทำงานให้ต่อมไทรอยด์มากขึ้น ส่งผลให้ต่อมไทรอยด์นั้นสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนมากขึ้นนะ ให้มันเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ซึ่งเมื่อระดับไทรอยด์เอ่อไทรอยด์ฮอร์โมนปกติ ร่างกายก็จะส่งสัญญาณกลับไปยังสมองส่วนไฮโปทาลามัสให้ลดการสร้างฮอร์โมนลงมา ส่งผลให้การทำงานของต่อมใต้สมองและต่อมไทรอยด์นั้นอยู่ในเกณฑ์ปกติ วนเวียนวนเวียนอย่างนี้เป็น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 วงจรนะคะต่อมไทรอยด์กับต่อม pituitary gland หรือต่อมใต้สมองก็จะส่งส่งฮอร์โมนถึงกันในรูปแบบเป็นอย่างนี้นะคะ ขึ้นกับลงอย่างนี้ค่ะ ส่งไปส่งมาส่งไปส่งมา เป็นการกำกับควบคุมกำกับควบคุมซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นการผิดปกติของวงจรนี้นะ ก็จะเป็นสาเหตุให้เกิดของ <coughs> โรคระบบต่อมไร้ท่อนะคะ โรคระบบต่อมไร้ท่อนั้น พบได้ในทุกเพศทุกวัยตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงผู้สูงอายุนะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสาเหตุโดยในเด็กแรกเกิดมักจะเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติทางกำเนิดนะคะตั้งแต่กำเนิดเลยนะหรือทาง genetic อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ความผิดปกติก็จะส่งผ่านไปทางพันธุกรรมนะเช่นโรคเบาหวานนะที่เกิดในเด็กและวัยรุ่นก็คือ diabetes mellitus type วัน หรือเบาหวานประเภทที่หนึ่งนั่นเองนะก็จะเกิดเพราะ genetic นะคะ ทีนี้วันนี้เรามาดูสไลด์นี้ต่อนะก็คืออันนี้เป็นสไลด์ให้ดูถึงพยาธิสภาพของเนื้องอกในต่อมใต้สมองนะคะหรือว่า pituitary adenoma นะคะเนื้องอกในต่อมใต้สมองก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติของเซลล์ต่อมใต้สมอง นะ ทำให้เกิดเป็นเนื้องอกมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะในทางการแพทย์แล้วจะพบเนื้องอกชนิดนี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้องอกสมองทั้งหมดนะคะซึ่งถ้าเนื้องอกเนี้ยมันใหญ่กว่าหนึ่งเซนติเมตรนะเราก็จะเรียกว่า macro pituitary adenoma นะคะเนื้องอกที่ตำแหน่งนี้ถ้าเกิดถ้าเกินหนึ่งเซนติเมตรจะมีความใหญ่มากนะแต่ถ้าในทางกลับกันนะถ้าน้อยกว่าหนึ่งเซนติเมตรเราจะเรียกว่าไมโครนะคะ micro pituitary adenoma นะคะเนื้องอกชนิดนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่เนื้อร้ายแต่จะเป็นเนื้อดีที่โตช้านะเนื้องอกในต่อมใต้สมองสามารถทำให้มีอาการได้สองแบบก็คือแบบที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติทางฮอร์โมนแล้วก็แบบที่ทำให้ ฮอร์โมนไม่ผิดปกตินะคะแบบแรกที่ทำให้ฮอร์โมนผิดปกตินั้นจะมีอาการเยอะแยะเลยนะคะเช่นเราต้องดูว่าฮอร์โมนชนิดไหนสูงกว่าปกติแล้วก็จะเกิดกลุ่มอาการเฉพาะตัวเนาะอย่างเช่นโรค Cushing syndrome นะคะ Cushing syndrome ซึ่งดรเจได้เคยได้พูดพูดไปในคลิปเก่าๆแล้วนะคะว่าโรคนี้เป็นยังไงลองย้อนเข้าไปดูได้นะคะหรือว่าเอ่อ acromegaly นะคะหรือว่า prolactinoma เนาะซึ่งเป็นโรคเฉพาะกลุ่มนี้นะคะส่วนอีกชนิดหนึ่งไม่ได้ทำให้มีการเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนแต่จะทำให้มีอาการของขนาดเนื้องอกต่อมใต้สมองนั้นใหญ่มากนะคะจนไปกดอวัยวะสำคัญที่ข้างเคียงเช่นไปกดจอประสาทตานะก็จะทำให้เราตามองไม่ชัดตาโดยเฉพาะลานประสาทตานะคะด้านนอกจะเสียหายง่ายๆก็คือ คุณจะมองเห็นโฟกัสแคบลงเนาะถ้ามีเนื้องอกในสมองส่วนใหญ่จะมองเห็น โฟกัสได้แคบลงนะคะลานตามันจะแคบลงเพราะจะมองไม่เห็นด้านข้างนะเราจะมองเห็นแต่ด้านหน้านะแต่ไม่เห็นด้านข้างก็อาการที่เห็นก็คือเดินชนบ่อยๆเดินชนซ้ายชนขวาถ้าขับรถก็จะชนด้านข้างตลอดเวลาเพราะลานสายตาเรามองไม่เห็นด้านข้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอาการที่เจอประจำนะคะ อ่าอันนี้ก็มาดูนะคะต่อมาสไลด์นี้นะก็คือแพนครีอัสนะคะหรือตับอ่อนนะอันนี้คือตับอ่อนของเรานะเมื่อเราตัดตัดเนื้อเยื่อตับอ่อนออกมาดูส่องขยายดูก็จะพบเห็นเซลล์เป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะก็จะเป็นมี exocrine portion นะคะ endocrine portion นะคะ ไอ้เจ้า endocrine portion นี่เองที่เป็นที่อยู่ของเจ้า alpha cell นะกับ beta cell นะ alpha cell ก็คือจะเป็นตัวที่ผลิตฮอร์โมนกลูคากอนส่วน beta cell ก็คือผลิตฮอร์โมนอินซูลินนะคะต้นเหตุของโรคเบาหวานนั่นเองนะคะ Diabetes type วัน Diabetes type ทู นะก็คือโรคเบาหวานประเภทที่หนึ่งและเบาหวานประเภทที่สองนะคะ อันนี้เป็นโรคทางต่อมไร้ท่อที่เราเอ่อพบได้บ่อยที่สุดนะคะ ก็คือโรคเบาหวานที่เกิดจากการทำงานผิดปกติของเซลล์ต่อมไร้ท่อตับอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีโรคต่อมไร้ท่ออื่นๆที่เห็นตามๆมา แต่พบได้น้อยกว่าโรคเบาหวานก็เช่นโรคประจำเดือนผิดปกติจากโรคของรังไข่นะคะ เช่นโรค พี ซี โอ พี ซี โอ เอส นะคะ กลุ่มอาการรังไข่มีถุงน้ำหลายใบนะ ภาวะของ คุณผู้ชายที่นกเขาไม่ขันนะคะ โรคต่อมไทรอยด์เช่นภาวะไทรอยด์เป็นพิษนะคะ โรคอ้วนที่เกิดจากการทำงานผิดปกติของ adrenal gland นะหรือต่อมหมวกไตหรือต่อม pituitary gland หรือต่อมใต้สมองนะก็ทำให้เกิดโรคอ้วนได้นะคะ เนื้องอกของต่อมหมวกไต เนื้องอกต่อมใต้สมอง เนื้องอกต่อมพาราไทรอยด์แล้วก็เนื้องอกสมองที่เมื่อกี้ให้แสดงให้ดูในสไลด์ที่แล้วเนาะ อันนี้เราก็จะมาโฟกัสกันเรื่องเอ่อเบาหวานต่อก่อนละกันเนาะ เบาหวานประเภทที่หนึ่งนะ Diabetes mellitus type วัน and Diabetes mellitus type ทู นะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะ อย่างเบาหวานประเภทที่หนึ่งนะ เกิดจากการที่ ตับอ่อนของเราเนี่ยไม่สามารถ beta cell เนี่ยไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เลยเนี่ย absolutely deficiency of insulin หมายความว่า ไม่สามารถที่จะ เออไม่เออเออเขาเรียกว่าขาดความ อินซูลินขาดนะคะ ขาดอินซูลินอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ซึ่งเบาหวานประเภทที่หนึ่งเนี้ยก็จะเกิดในเด็กแรกเกิดนะ ส่วนมากจะเกิดในคนไข้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ เป็นโรคทาง genetic นะ ทางพันธุกรรม แล้วก็จะพบได้นะแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคเบาหวานทั้งหมด เอาเรามาดูภาพนะคะ ภาพนี้เนาะ อันนี้คือเอ่อตับอ่อนที่ปกตินะ ก็จะสามารถหลั่งเจ้าฮอร์โมนอินซูลินนะ ไอ้เขียวๆนี่ก็แทนอินซูลินนะคะ ส่วนจุดฟ้าๆนี่นะคะก็คือเอ่อ กลูโคสนะคะ หรือว่าน้ำตาลในกระแสเลือดเนาะ ไอ้เจ้าอินซูลินเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ในการนำพาเอากลูโคสเนี่ยเข้าไปเป็นพลังงานให้กับเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะ เมื่อตับอ่อนผลิตอินซูลินออกมา อินซูลินก็มาจับกลูโคส กลูโคสก็พาไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆนะ เมื่อเราตรวจเลือดเราก็จะพบระดับน้ำตาลเนี่ยไม่มาก แต่เมื่อสมมุติว่าระดับน้ำตาลคือระดับน้ำตาลที่ว่าก็คือระดับน้ำตาลกลูโคสนะคะ แต่เมื่อเรามาดูนะคะว่าถ้า แพนครียสของเราเนี่ยไม่ผลิตอินซูลินเลยนะ ระดับกลูโคสก็จะล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยเยอะมาก เวลาเราตรวจเราก็จะเจอน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ก็คือเอ่อจะไม่มีอินซูลินเนี่ยพากลูโคสเนี่ยไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆนะ ก็จะทำให้เราพบน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงนะ เบาหวานประเภทที่หนึ่งคนที่เป็นนี่ไม่อ้วนนะคะ จะมีรูปร่างผอมด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเซลล์เนี่ยไม่ได้รับ อาหารสารอาหารไปเลี้ยงนะคะ ส่วนมาดูนะคะว่า เบาหวานที่คนเป็นกันเยอะที่สุดก็คือเบาหวานประเภทที่สองนะคะ Diabetes mellitus type ทู นะ เป็นถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราพบนะ ก็คือคนประเภทที่เป็นเบาหวานประเภทที่สองคือเกิดมาเนี่ยทุกคนมีความเป็นปกตินะ ปกติทุกอย่างนะ ไม่มีความผิดปกติใดๆเลย แต่ว่า อาจจะเกิดเพราะ เมื่อเวลาผ่านไปเรามีภาวะ overweight นะน้ำหนักเกิน รูปร่างอ้วนตัวใหญ่นะคะ เกิดภาวะน้ำหนักเกินนะคะ obesity นะคะ หรือแม้กระทั่งเด็กนะคะ ใน children หรือใน young adult ที่มีภาวะอ้วนนะก็จะเป็นเบาหวานประเภทที่สองได้ แล้วก็คนที่อายุประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีขึ้นไปที่มีภาวะอ้วนน้ำหนักเกินก็จะทำให้เกิดภาวะที่เบาหวานประเภทที่สองได้นะคะ มันเกิดจากการที่ บกพร่องนะ beta cell เนี่ยทำงานบกพร่องผลิต อินซูลินได้น้อยนะไอ้เขียวๆนี่ก็คือฝั่งนี้เป็นปกตินะ normal นะ เขียวๆนี่ก็คืออินซูลินฮอร์โมนอินซูลินที่ถูกหลั่งมาจากตับอ่อนนะก็สามารถถ้าหลั่งออกมาในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยก็จะสามารถเอาน้ำตาลในเลือดหรือกลูโคสเนี่ยพาไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆได้ แต่เมื่อ เกิดภาวะบกพร่องอินซูลินนะอินซูลินมันน้อยพร่องเนี่ยมันก็จะ ไม่สามารถพา น้ำตาลในเลือดหรือกลูโคสเนี่ยไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆได้ เมื่อเราเจาะเลือดเราก็จะพบน้ำตาลในเลือดสูงนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ เบาหวานประเภทที่สองนะ อ่าทีนี้เรามาดูนะคะ สาเหตุจากโรคต่อมไร้ท่อนั้นเกิดได้จากสาเหตุที่มีจาก ฮอร์โมนเกินปกติ สาเหตุที่มีฮอร์โมนต่ำกว่าปกตินะคะเนื้องอกหรือโรคมะเร็งของต่อมนั้นๆนะแล้วก็โรค autoimmune ต่างๆนะคะโรคภูมิต้านทานของตนเองทำลายตนเองอะไรแบบนี้นะคะสาเหตุที่มีฮอร์โมนเกิดผิดปกติที่พบบ่อยก็คือโรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษต่อมไทรอยด์ทำงานเกินนะคะแล้วก็ต่อมหมวกไตทำงานเกินกลุ่มอาการคุชชิงซินโดรมนะคะเนื้องอกในต่อมหมวกไตนะคะเนื้องอกในตับอ่อนนะแล้วก็เนื้องอกในต่อมพาราไทรอยด์เนื้องอกในต่อมใต้สมองนะคะสาเหตุที่ทำให้สาเหตุจากฮอร์โมนต่ำผิดต่ำกว่าผิดปกติต่ำกว่าปกติที่พบบ่อยก็คือโรคเบาหวานจากภาวะที่ขาดฮอร์โมนนะคะนอกจากนั้นยังเป็นโรคที่พบได้ปะปายอย่างเช่นโรคเนื้องอกในต่อมใต้สมองโรคทางพันธุกรรมบางชนิดที่ทำให้รังไข่แล้วก็อัณฑะทำงานต่ำต่ำกว่าผิดปกติต่ำกว่าปกตินะคะแล้วก็โรคมะเร็งนะอวัยวะต่างๆของต่อมไร้ท่อเช่นมะเร็งไทรอยด์นะคะ มะเร็งตับอ่อนนะคะแล้วก็มะเร็งต่อมไร้ท่ออื่นๆเช่นมะเร็งของต่อมลูกไตแล้วก็มะเร็งต่อมใต้สมองโรค autoimmune ภูมิต้านทาน ที่ทำลายตัวเองก็พบได้ไม่บ่อยนักนะคะแล้วก็โรค ฮาชิโมโตะนะฮาชิโมโตะก็คือโรคไทรอยด์อักเสบนะคะแล้วก็ เอส แอล อี พวกนี้ว่าอักเสบไปทั่วร่างกายนะ อวัยวะต่างๆของระบบต่อมไร้ท่อมักจะไม่ค่อยเกิดจากการโรคจากการอักเสบติดเชื้อนะคะจะเกิดจากการที่มันทำงานผิดปกตินะ เอาละค่ะวันนี้ก็ค่อนข้างจะยาวเนาะค่อนข้างจะยาวค่อนข้างจะเยอะเนาะคนฟังอาจจะเบื่อแล้วนะคะเบื่อแล้วแต่ว่าพอดีเดือนนี้ดรเจนไม่ค่อยว่างนะไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะวันนี้มาเจอก็เลยอัดข้อมูลค่อนข้างเยอะอาจจะน่าเบื่อสักนิดนึงนะคะแต่ก็ฟังไว้นะคะมีประโยชน์รู้ไว้ใช่ว่านะใส่บ่าแบกหามนะคะ ความรู้คู่สุขภาพนะเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะวันนี้นะก็จะดรเจก็จะมาแนะนำ อาหารเสริมนะคะที่ ดรเจสนั้นทำทานเองอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็มีการจำหน่ายนะในเอเชียแปซิฟิกนะคะ เพราะว่ารับ license มาจาก ดรเจสเนี่ยรับ license มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะ อันนี้คือ ไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ว่ากันนะคะ คือทุกคนก็สามารถเข้ามาฟังได้ เพราะจุดประสงค์ที่ ทำเพจนี้กับทำช่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ความรู้นะคะ กับผู้ติดตามทุกท่านนะคะ แต่ว่าในการที่เรามีความรู้แล้วเนี่ย อะไรที่สามารถป้องกันได้หรือก็เสริมสุขภาพให้มันดีได้ เราก็ควรที่จะ หามานะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ เพราะว่าอย่างที่เราสามารถที่จะรู้ได้ยังไงหรอกว่าร่างกายเราเนี่ยเริ่มมีความผิดปกติแล้วหรือไม่ เพราะโรคบางโรคบางอย่างเนี่ยมันจะไม่มีอาการแสดงออกมานะคะ มันจะแสดงออกอาการก็ต่อเมื่อเรานั้นมีอาการหนักแล้ว ซึ่งรักษายากมากถึงไม่มีทางรักษา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เรารู้ได้เนี่ยรู้ตัวเองได้ก็คือการไปตรวจสุขภาพนะ การไปตรวจเลือดนะ ไปดูว่าเลือดเราเนี่ยมีอะไร น้ำตาลสูงไหมนะคะ มีไตรกลีเซอไรด์สูงไหมนะ มี แอล ดี แอล สูงไหม Low Density Lipoprotein เนี่ยสูงไหมอะไรพวกนี้นะคะ เพราะเมื่อเราไปตรวจสุขภาพเราก็จะพบ ความผิดปกติข้างต้นนะ เพื่อที่เราได้มาป้องกันเราไปทานยาเนาะ แล้วก็ใช้ยาที่เราได้รับการจ่ายมาจากโรงพยาบาลเนี่ยเป็นตัวหลักเลย ทานหลักเลย แต่ถ้าเราอยากจะให้มันหายเร็วขึ้น สามารถลดยาปรับลดยาได้เร็วขึ้นนะคะ ปรับลดยาถึงหยุดใช้ยาได้เร็วขึ้นเนี่ย เราก็สามารถมองตัวช่วยนะ อย่างอาหารเสริมเป็นตัวช่วยนะคะ อย่างคอเลสเตอรอล balance เนี่ยก็สามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันเลวหรือว่า แอล ดี แอล หรือว่า low density lipoprotein ในเลือดนะ ได้นะคะ ลด พวกน้ำตาลในเลือดสำหรับโรคเบาหวานได้นะคะ เพียงวันละ แปด บาทนะคะ เพื่อให้ลดความเสี่ยงหลอดเลือดหัวใจและสมองนะ แล้วก็จะมีสำหรับผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกินหรือ obesity นะคะ ก็จะมีทานคู่กับ fat burner fat burner ได้นะคะ ตัวนี้จะช่วย เร่งการเผาผลาญไขมันนะคะ ช่วยทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้นนะ ง่ายขึ้น ไอการที่เราจะใช้อาหารเสริมหรือใช้ยาหรือใช้อะไรเนี่ยเป็นตัวช่วยเนี่ยมันเป็นการแก้ไปที่ที่ปลายเหตุนะคะ แต่มันก็บางอย่างมันก็จำเป็นจำเป็นที่ต้องแก้ด้วยปลายเหตุ เพราะถ้าเราไม่แก้ที่ปลายเหตุเลย เราจะไป สิ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือเราต้องควบคุมอาหารออกกำลังกาย ควบคุมการโภชนาการของเราให้ดี แต่บางทีมันก็ถ้าเราค่ามันสูงแล้วอย่างเงี้ย บางทีเราก็ต้องการตัวช่วยนะ เพื่อให้มันรวดเร็วขึ้น แต่เราต้องทำควบคู่กับการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเออกินอาหารเสริม กินยาจากคุณหมอจ่ายมายาลดไขมันยาลดน้ำตาล แล้วเราจะไม่สนใจไม่ได้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องค่ะ อันนี้นะคะ แนะนำคอเลสเตอรอล balance นะคะสำหรับช่วยลดไขมันในเลือดนะ ไม่ให้หลอดเลือดเรามันตีบนะคะ หลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจอะไรเงี้ยมันตีบนะคะ ก็เพียงวันละแปดบาทเท่านั้นเองนะคะจำหน่ายมาแล้วสามสิบปีนะคะ ตัวยาอาหารเสริมคอเลสเตอรอลบาลานซ์เนี่ยทำมาจาก plant sterol นะคะ ก็คือช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าร่างกายนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาถามได้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นพยาธิสภาพของ สมองของผู้ชายวัยอ่ะแปดสิบสอง ปีนะคะ ที่ภาวะเกิดภาวะเอ่อเส้นเลือดตีบนะคะ เส้นเลือดเอ่อแข็งตัวเนื่องจากมีคอเลสเตอรอลสูง ไขมันสูง มี plaque มีอะไรไปเกาะเนี่ยนะคะ ในหลอดเลือดนั้นหรือเราเรียกภาวะนี้ว่า atherosclerosis นะคะ ก็คือโรคหลอดเลือดแดงแข็งนะ เมื่อเรามาดูกับคนปกตินะคะ ที่ไม่ได้เป็นหลอดเลือดแดงแข็งเนี่ย สมองก็จะมีความสมบูรณ์เห็นไหมฮะ แต่พอหลอดเลือดแดงแข็งเพราะคอเลสเตอรอลสูงเป็นเวลานาน สมองก็จะฝ่อนะ สมองฝ่อลงนะคะ ส่วนสไลด์ด้านนี้ด้านซ้ายคือประสบการณ์ผู้ใช้นะคะ รีวิวจากผู้ที่เคยใช้อาหารเสริม ถ้าสนใจจะอ่านก็ ทักดอกเตอร์เจสมาก็ได้นะคะ มีให้ดูนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งประสบการณ์ผู้ใช้เนาะ ใช้แล้วก็มีท่านหนึ่งนะคะ ก็ใช้เพียงสองวันก็หายจากอาการเวียนหัวปวดหัวนิ้วชานะคะ นี่ก็เป็นดรเจสเองนะคะ เรียนจบ วิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะ แล้วก็เรียนจบแพทย์แผนไทยเภสัชกรรมเวชกรรมนะคะ แล้วก็ศึกษาต่อแพทย์แผนปัจจุบัน Doctor of Medicine นะคะ ที่เมืองเซบูสหรัฐฟิลิปปินส์นะคะ ก็มีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยดูแลคนไข้นะมาแล้วเรื่องคนไข้เบาหวาน คนไข้คอเลสเตอรอลสูงเนี่ย เป็น way หลักที่ดรเจสเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่าง มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านมีปัญหาก็ปรึกษาได้นะคะ หรือถ้าหากไม่ ไม่ยังไม่อยากปรึกษาก็กด ติดตามนะ ติดตามช่องนะคะ ติดตามเพจนะ แล้วก็จะได้เจอกันนะคะ กับสาระความรู้อย่างนี้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ายาวมากนะคะ กลัวหลายๆท่านจะเบื่อนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ